ไอ้แจ็คมาขับตุกๆก,กับกูไหมมึงขับกะกลางคืนกะกลางวันกูกะนอนรอรับส่วนแบ่งอย่างเดียวคนเหล่านะเว้ยอ้าวแลสุดต,ตุกกูละ่ะมึงเชื่อกูเถอะเรื่องทำทัวร์กูเรียนมาทางนี้มึงเรียนไม่จบมีเรื่องว่ารบกวนเฮียนหน่อยมายืมรถก่อนครับมายืมรถไปก่อนแล้วจ่ายค่าเช่าทีหลังไม่ใช่ปัญหาหองไม่ใช่ปัญหาของมึงปัญหาใครปัญหาของกู <laughs> ชิ่วแซมมามีสิฉันชื่อซิ่วซิ่วเสี่ยวเสี่ยวชื่อซิ่วซิ่วเสี่ยวเ่ยวของเลยคนแม่สวยขนาดนี้แล้วที่เหลือจะขนาดไหนเนี่ยไม่นะยังไม่ได้โอนเงินให้ผมมั้งครับพี่ออยากได้เอาไปแค่นี้นะ เคียวนตังมาให้ป <ând> <Huh ife GAN> ่ะก็ดีแล้วเนี่ยมึงจะนิ่งทำไมเนี่ยพันเดียวมึงจะนิ่งทำไมอ่ะมึงจะนิ่งเนี่ยพันมึงกูซื้อมะพร้าวก้าลูกตังหัวหมดแล้วเนี่ยเอาไงดีวะตังก็ไม่ค่อยมีเดียวโอ้ยจ้มึงจะตุนกันถึงอาทิตย์หน้าเลยหรือไง ดึงถันงามผู้สร้างโรงแรมนี้ขอเตือนผู้คิดร้ายหากคิดทำร้ายแข่ของโรงแรมจะต้องเสียใจเฮาเยี้อสายบวสายบตัดสายวิ่งสิครับ มจับในข้อหาหลอกลวงต้มตุ๋นนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วยการจัดขายตัวป<ว>ลอมมีรูปเราด้วยน <c oughs> ี่นี่คือนาตกนอะไรอ่ะมันบอกก็สินทรัพย์มันบอกว่ามึงอ่ะเป็นจิตกรชาตรีเฮียโ